สวัสดีเพื่อนๆกันอีกครั้งนะครับ มาอยู่กับหน่อยเช่นเคยที่ Mazda พระนครสาขาเกษตรนวมินทร์นะครับ ก็ส่งมอบกันไปเป็นที่เรียบร้อยกับรถยนต์ Mazda CX-8 รุ่น Top SP Exclusive แบบ 6 ที่นั่งนะครับ ก็สวยงามแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้เป็นคลิปฉบับย่อไปรับชมพร้อมกันเลยครับ มาอยู่กับหน่อยเช่นเคยที่พิกัดโชว์รูม Mazda พระนคร สาขาเกษตรนวมินทร์นะครับ เพื่อนๆท่านใดที่เคยมารับบริการที่นี่นำรถเข้ามาตรวจสอบเช็คระยะก็จะพอทราบเส้นทางดีหากท่านใดที่ยังไม่เคยมาอยากจะสอบถามเส้นทาง ก็โทรเข้ามาติดต่อหน่อยได้ที่เบอร์ 080 564 6695 นะครับ หรือจะให้หน่อยได้มีโอกาสดูแลในเรื่องของการออกรถใหม่นะครับนัดหมายทดลองขับพาชมรถจริงก็ยินดีเป็นที่สุด ในคลิปวิดีโอนี้นะครับถือว่าเป็นคลิปวิดีโอฉบับย่อนะครับเราอยู่กับรถที่จะมีการส่งมอบในวันพรุ่งนี้และ วันพฤหัสบดีนะครับที่ 11 มกราคมเป็นวันมงคลเป็นวันฤกษ์ดีด้วย แล้วก็ถือเป็นเดือนใหม่ของศักราชใหม่นะครับ รถยนต์ที่หน่อยนำมาอัปเดตแล้วก็รีวิวให้กับเพื่อนๆได้ชมกันในวันนี้นะฮะ Mazda CX-8 นะครับรุ่น SP Exclusive ที่เป็นเครื่องยนต์เบนซิน 2,500 cc นะฮะเป็นรุ่นท็อปสุดของเครื่องเบนซิน ซึ่งรุ่นนี้นอกจากการออกแบบที่สวยงาม ดูหรูหรา ดูพรีเมียม ใช้วัสดุตกแต่งทั้งภายนอกภายในนะครับ ดูสวยงามแล้วเนี่ย ก็ยัง เรียกว่า ครบครันด้วยระบบอำนวยความสะดวกต่างๆนะครับ ระบบความปลอดภัยก็ติดตั้งมาจากโรงงาน ถือว่าครบถ้วนเพียงพอต่อการใช้งาน อย่างเช่นระบบความปลอดภัยนะฮะเซ็นเซอร์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเซ็นเซอร์หน้า 4 จุดหลัง 4 จุด ระบบแจ้งเตือนต่างๆนะครับ แจ้งเตือนเมื่อรถเบรกออกนอกเลน ควบคุมให้รถอยู่ในเลนด้วย ระบบแจ้งเตือนการชนด้านหน้า และก็ช่วยเบรกอัตโนมัตินะครับ ระบบช่วยหยุดรถอัตโนมัติด้านหลังโดยเวลาเราถอยหลังนะฮะ แล้วก็มีการเตือนจุดอับสายตาขณะที่เราจะเปลี่ยนเลนด้วย เตือนจุดอับสายตาขณะถอยหลัง แล้วก็มีระบบเตือนนะครับที่ เวลาเราเกิดการเหนื่อยล้าจากการขับขี่ใช้รถเป็นระยะเวลานานๆนะฮะระบบก็จะแจ้งเตือนให้เราได้พักรถได้พักผ่อนพักสายตาด้วยนะครับ ก่อนที่เราจะไปอัปเดตนะครับ หน่อยต้องขอขอบคุณพี่สาวใจดีที่ได้ให้เครดิตหน่อยแล้วก็ไว้วางใจ ให้หน่อยได้มีโอกาสดูแลในการออกรถยนต์ CX-8 คันนี้นะครับ เราคุยกันมาหลายเดือนนะฮะก่อนที่ท่านจะตัดสินใจ ก็ได้เวลาที่ท่านจะต้องใช้รถแล้วก็เลยเลือกที่จะเป็น Mazda CX-8 และก็สีที่ดูสวยงามตอนนี้ก็คือเทรนด์ใหม่ของปีนี้เลยนะครับ จริงๆสีนี้ออกมาได้สักพักแล้ว Platinum Quartz สีนี้ให้ความอบอุ่น ให้ความรู้สึกอบอุ่นหรูหราพรีเมียม โดยเฉพาะ เวลาโดนพระอาทิตย์ตกกระทบ เวลาโดนแสงตกกระทบในช่วงพลบค่ำเขาจะดูสวยมาก ดูแบบอบอุ่นมาก สมกับเป็นรถสไตล์รถ SUV รถครอบครัวจริงๆฮะ ในคลิปนี้หน่อยอาจจะไม่ได้เจาะลึกเรื่องของการใช้งานแบบละเอียด แล้วก็ไม่ได้เจาะเรื่องสเปคนะโดยละเอียดเนื่องจากว่าหน่อยเคยรีวิวไว้หลายคลิปก่อนหน้านี้ตั้งแต่ CX-8 มีการเปิดตัวมานะครับ ท่านใดที่อยากจะย้อนกลับไปดูสามารถไล่ดูคลิปก่อนหน้านี้ได้ ถ้าหาไม่เจอก็โทรเข้ามาที่ 080 564 6695 นะครับ หรือท่านใดที่จะแอดไลน์หน่อยแนะนำให้แอดไลน์ผ่านเบอร์มือถือนะครับ เวลาเข้าไปในไลน์เนี่ยนะครับ ก็จะมีผ่าน ID Line ถ้าผ่าน ID Line จะไม่เจอหน่อยนะครับ ต้องผ่านเบอร์มือถือ เอาล่ะนะครับ รุ่นนี้นิดนึงระบบไฟหน้าจะเป็นโปรเจคเตอร์แบบ LED เปิดปิดออโต้พร้อมกับไฟส่องสว่างกลางวันหรือไฟ daytime ตอนนี้หน่อยเปิดไฟ daytime ให้เพื่อนๆได้เห็นกันแบบชัดๆเลย สวยงามสปอร์ตดูหรูนะฮะ ระบบไฟหน้าปรับเป็นไฟสูงอัตโนมัติ แล้วก็ปรับองศาตามการเลี้ยวของตัวรถ แต่ยังไม่ได้เป็นไฟหน้าอัจฉริยะที่เป็นปรับสูงต่ำที่เป็น ALS นะครับ ระบบนั้นอยู่ในรุ่นท็อปดีเซลรุ่นเดียว ในส่วนของด้านหน้า CX-8 จะดูบึกบึนหน่อย เพราะว่าดีไซน์ใหม่ของกระจังหน้านะครับ มีผลนะฮะ เป็น ทรงแนวตั้งแล้วก็สีดำเงา ตัดผ่านด้วยเส้น Signature Wing ที่มีขนาดใหญ่เป็นสีเงินดูสีโครเมียม ซึ่ง Signature ที่เป็นสีโครเมียมจะทำให้ตัวรถมันมีความพรีเมียมขึ้นมาระดับหนึ่งนะฮะ แล้วก็โลโก้ Mazda จะมีขนาดใหญ่ขึ้นนะครับ มีกระจกครอบอยู่ CX-8 รุ่นนี้มีระบบ MRCC ก็คือล็อกความเร็วหรือว่าควบคุมความเร็วแปรผันนะครับ ถึงจุดหยุดนิ่งหรือ Stop and Go เป็นระบบที่นำมาติดตั้งในรถยนต์ Mazda เป็นรุ่นแรกนะครับ ระบบนี้สะดวกสบายนะฮะ ทั้งการขับในเมืองที่การจราจรติดๆหรือขับออกนอกเมืองไกลๆใช้ได้ดีมาก ส่วนแม็กที่ติดมาในรุ่น Top SP Exclusive จะเป็นแม็กขนาด 19 แล้วก็สีแม็กจะดูหรูมากนะฮะ ยางที่ติดมาจะเป็นโตโยนะครับ ระบบดิสเบรกหน้าหลังพร้อมกับครีบระบายความร้อนด้วย CX-8 รุ่นนี้ถือว่าเป็นรถที่มีบอดี้ขนาดใหญ่นะฮะ รุ่นที่จำหน่ายดีที่สุดจากประสบการณ์ที่หน่อยส่งมอบ CX-8 มาจะเป็นรุ่นที่เป็น 6 ที่นั่ง เนื่องจากว่าแถว 2 นะครับ ไปหาแถว 3 เนี่ยเขาจะมีพื้นที่หรือช่องว่างที่เราสามารถ walk to หรือเดินผ่านหากันได้ สถานะรถคันนี้ติดตั้งอุปกรณ์ครบแล้วเดี๋ยววันนี้ช่วงเย็นเก็บงานเก็บฝุ่นนิดหน่อยแล้วก็พรุ่งนี้ส่งมอบ ฟิล์มที่ติดไปนะครับ หน่อยเคยรีวิวไว้ก่อนหน้านี้เป็นฟิล์มเกรดเซรามิก ลามิน่าเซรามิติกใช้ความเข้มรหัส L15 รอบคันรวมถึงซันรูฟด้วยต้องขอบคุณพี่ไพบูลย์แล้วก็ทีมงานช่างมืออาชีพจากร้านติดฟิล์มเกรดฟิล์มย่านรามคำแหงอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ช่วยดูแลเรื่องของการติดฟิล์ม ทุกกระบวนการตั้งแต่ขั้นตอนแรกการให้คำปรึกษา ระหว่างติดฟิล์มแล้วก็ดูแลหลังการขายการให้คำปรึกษาการแก้ปัญหาด้วยท่านใดที่สนใจที่มองเรื่องฟิล์มอยู่นะครับจะเปลี่ยนฟิล์มรถเก่าหรือจะออกรถใหม่แล้วยังเลือกฟิล์มไม่ได้จะใช้เบอร์ไหนจะใช้ยี่ห้อไหนจะใช้สเปคไหน สามารถปรึกษา คุณไพบูลย์ได้นะฮะ ก็เบอร์ติดต่อ ร้านหน่อยลงไว้ในคลิปวิดีโอนี้ให้อีกทีหนึ่งนะครับเผื่อท่านใดหาไม่เจอ ออกรถกับหน่อยนะครับหลายท่านก็จะ feedback กลับมาว่าสบายใจทุกครั้งเลย คุณหน่อยนอกจากดูแลเรื่อง แนะนำรถยนต์แล้วเนี่ยนะครับอุปกรณ์ที่ชิ้นไหนควรติดไม่ติดหน่อยก็จะแนะนำ ให้อย่างดีเลยนะครับเหมือนกับดูแลญาติพี่น้องเรา CX-8 จะมีส่วนที่เป็น piano black นะครับด้านนอกจะอยู่ที่บริเวณเสา A เสา B นะครับแล้วก็เสา C นะครับ หน่อยติดให้รวมถึงเบ้ามือจับ เบ้ามือจับก็จะเป็นอีกหนึ่งจุดที่ เสี่ยงต่อการเกิดรอยขนแมวนะครับติดให้เรียบร้อยส่วนด้านในก็จะมีส่วนที่เป็นฐานเกียร์นะครับแผงข้างประตูเรือนใหม่ก็ติดให้เช่นกัน เราเห็นระบบไฟหน้าสวยงามสปอร์ตแล้วไฟท้ายก็โดดเด่นสวยงามไม่แพ้กันนะฮะ ประตูหลังหรือประตูท้ายเปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้ามาพร้อมกับระบบ kick sensor หรือระบบ hands-free นะครับ เมื่อเรามีกุญแจนะรัศมีอยู่ใกล้ตัวรถประมาณ 80 เซนเราใช้ระบบ kick sensor ได้เลยนะครับหรือว่าที่เรียกภาษาที่เราทราบกันง่ายๆก็คือเตะเปิดเตะเปิดนะครับ เซ็นเซอร์หลังมาให้ 4 จุดพร้อมกับกล้องถอยหลังนะครับเป็นหนึ่งในระบบแสดงภาพ 360 องศาหรือกล้อง 360 องศาที่ติดมาในรุ่นนี้ให้ด้วย เบาะแถว3นะครับถ้าเราไม่ได้ใช้คือไม่ได้นั่งสามารถพับเบาะได้ เพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระตอนท้ายบางกรณีเราไปเที่ยวปิกนิกไปต่างจังหวัดนะครับไปแค่4ท่านมีสัมภาระเยอะก็พับเบาะลักษณะที่หน่อยพับให้ดู นะครับก็เก็บกระเป๋าได้หลายใบเหมือนกันนะครับ CX-8 มียางอะไหล่นะครับที่เก็บอยู่ด้านใต้นะครับ ระบบเครื่องเสียงที่ติดมาใน CX-8 รุ่น SP Exclusive จะเป็น ระบบเครื่องเสียง Bose 10 จุดด้วยกันนะฮะ10 ตำแหน่ง แล้วก็เปิด ที่กั้นสัมภาระขึ้นมาจะมีช่องเล็กไว้เก็บรองเท้าอุปกรณ์กีฬาเล็กน้อยได้นะครับ เปิดขึ้นมาอีกหนึ่งชั้นด้านล่างจะมียางอะไหล่ให้ด้วยเป็นยางเล็กนะครับขนาดเล็กแล้วก็ซับวูฟเฟอร์ รุ่นนี้ติดตั้งสัญญาณการขโมยมาให้นะครับ มี Immobilizer มาให้ มีกุญแจให้2ดอก พร้อมกับกุญแจสำรองเก็บอยู่ด้านในนะครับ เวลา การใช้งานเข้ารถก็จะ ปลดล็อกที่รีโมทได้ หรือจะใช้วิธีการกดปลดล็อกที่ keyless ก็คือจุดที่เป็นดำๆนะฮะกดได้เลย เอกลักษณ์หนึ่งอย่างนะครับในรถ Mazda เกือบทุกรุ่นหน่อยชื่นชอบ ด้วยตัวเองก็คือดีไซน์สวยงามสปอร์ตวัสดุที่ใช้เนี่ยต้องยอมรับครับว่า คือใกล้เคียงหรือเทียบเท่ารถที่เป็นรถยุโรปได้เลยนะครับ เบาะไฟฟ้านะครับ ฝั่งคนขับและก็ฝั่งผู้โดยสารตอนหน้า แต่ว่า Memory Seat เนี่ยนะครับเมมที่ฝั่ง คนขับนะฮะจะมีจุดเมม ได้2ตำแหน่ง เปิดระบบรถขึ้นมานะครับ ออกแบบเรือนไมล์ได้สวยงาม จุดนี้หน่อยติดฟิล์มกันรอยให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็การแสดงผลบนหน้าจอเรือนไมล์นอกจากแสดงที่หน้าจอเรือนไมล์แล้วเนี่ยยังแสดงผลนะครับที่ ยิงไปที่กระจกนะครับที่เรียกว่า windshield ก็คือจุดนี้นะครับ CX-8 SP Exclusive ด้านหน้าจะมีการติดตั้งตัว หน้าจอขนาด 8 นิ้วนะฮะเป็นทัชสกรีนได้ควบคุมโดย command ขณะที่รถ วิ่งอยู่นะฮะ ซึ่งหน้าจอเนี่ยก็เปรียบเสมือนเลขาแหละเราใช้ในการตั้งค่าต่างๆนะครับรวมถึง setting การเข้าบำรุงรักษาได้ด้วยนะครับทำให้เราไม่ลืมบางทีเราทำงานนะใช่ไหมฮะบางท่านใช้งานงานยุ่งถ้าไม่มีแจ้งเตือนนี่บางทีลืมเลยระยะเวลาไปนะฮะก็จะไม่ดี อีกหนึ่งจุดที่เวลาขึ้นมาเนี่ยนะครับเขาจะดูสวยงามมากก็คือ การออกแบบ ฐานเกียร์ที่มีขนาดใหญ่ ตัดในส่วนที่เป็น piano black แล้วก็ส่วนที่เป็นโครเมียม หน่อยจะพูด บ่อยๆเหมือนกันว่าส่วนที่เป็นโครเมียมเนี่ยพอตกแต่งดีไซน์ในรถภายในห้องโดยสารรถยนต์เนี่ยทำให้รถดูหรูขึ้นนะครับจุดนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุด บริเวณที่เป็น piano black หน่อยก็ติดฟิล์มกันรอยให้เช่นกัน และก็อีกหนึ่งจุดที่ไม่รู้เป็นอะไร คือจะชอบเป็นการส่วนตัวเลยก็คือที่วางแก้วน้ำนะฮะด้านหน้าเนี่ยนะครับขอบเขาจะเป็นโครเมียมนะฮะ และที่วางแก้วก็แยกกันซ้ายขวาเลยจะไม่หลงกันแน่นอนเพราะว่า ผู้โดยสารก็ วางฝั่งซ้ายคนขับก็วางฝั่งขวานะครับ รถใหม่ส่งมอบทุกคันจะมีถุงพลาสติกบางรุ่นมีถุงพลาสติกบางรุ่นนะครับก็จะมีผ้าคลุมหน่อยจะไม่แกะออกจนวันที่ลูกค้ารับรถนะครับ และรุ่น SP Exclusive รุ่นนี้นะครับดูดีดูดีดูเก๋ด้วยซันรูฟติดตั้งมาให้แล้วก็ติดฟิล์มกรองแสงเข้าไปนะครับรหัส L15 เช่นกันลองปิดซันรูฟดู พวงมาลัยใน CX-8 คันนี้ปรับทิศทางได้ 4 ทิศนะครับ ขึ้นลงเข้าออกหาตัว และก็จะมีฟังก์ชันอำนวยความสะดวกให้ด้วย ด้านซ้ายที่พวงมาลัย จะมีปุ่มฟังก์ชันที่ใช้ในการควบคุมการเพิ่มลดเสียง การดูข้อมูลขับขี่ Information ปุ่มกดรับสายวางสายโทรศัพท์นะครับ ฝั่งขวาจะมีฟังก์ชันควบคุมความเร็วหรือ MRCC นะครับ ที่เป็นแบบ Stop and Go ก็คือถึงจุดหยุดนิ่ง เริ่มต้นที่ประตูบานหลังก่อนนะครับ หนึ่งดีไซน์ที่หน่อยว่าเขาใส่ใจนะครับ คือบานนี้ จะมีม่านกันแดดให้ด้วยนะครับ ดึงตัวนี้ขึ้นมา ทั้งสองฝั่งเลยครับซ้ายขวา เพราะว่ารถสไตล์นี้เนี่ยแถว2ส่วนมากนะครับ ถ้าเป็นรถครอบครัวเนี่ยก็จะมี ผู้หลักผู้ใหญ่มีหลานๆนั่งแถว2ไปนะครับ ก็คือเป็นบริเวณที่พักผ่อนได้ ฉะนั้นม่านกันแดดจึงมีความสำคัญด้วย แถว2ก็ยังมีการติดตั้งฟังก์ชันหรือระบบแอร์มาให้นะครับ สามารถควบคุมเปิดและปิด แล้วก็ควบคุมอุณหภูมิจากฟังก์ชันหรือระบบแอร์ที่อยู่บนแถว2เลยนะฮะ แล้วก็มีที่วางแก้ว2ใบเช่นกัน ที่หน่อยบอกไว้ว่าแถว2เนี่ย walk to หรือเดินผ่านไปแถว3ได้ ลักษณะ เป็นเช่นไรนะครับ ถ้าสังเกตดีๆนะครับ ช่องว่างระหว่างเบาะ ซ้ายขวาเนี่ยจะมีช่องว่างตรงกลางนะครับ อาจจะไม่ได้ดูใหญ่ดูกว้างมาก แต่หน่อยเคยลองเดินผ่านแล้วครับ เดินได้ แต่ถ้าท่านใดที่ตัวใหญ่ๆก็อาจจะต้องค่อยๆเดินหน่อยนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยบางท่านมีพี่เลี้ยงเด็ก มีเด็ก มีลูกมีหลานก็สามารถเดินจากแถว2ไปหาแถว3ได้ เมื่อเราอยู่กับรถยนต์ Mazda CX-8 ในรุ่น SP Exclusive อีกหนึ่งฟังก์ชันที่ถือว่าเป็นเรื่องของความสะดวกสบายที่จะไม่พูดถึงไม่ได้นะครับ ก็คือเรื่องของประตูท้ายที่เปิดด้วยระบบแฮนด์ฟรีนะครับ เราจะลอง test โดยการ เดินเข้าไปใกล้ตัวรถ ซึ่งเรามีกุญแจติดกระเป๋าเสื้อไปด้วยนะครับ แล้วก็ใช้ระบบนี้ดูลองดูว่าจะเสถียรและก็ใช้งานได้จริงมากน้อยแค่ไหน และในการส่งมอบรถยนต์ในครั้งนี้นะครับ หน่อยต้องขอขอบพระคุณนะครับพี่สาวทั้งสองท่านพี่บีแล้วก็พี่ซีด้วย ที่ให้เครดิตหน่อยแล้วก็มอบความไว้วางใจให้หน่อยได้มีโอกาสดูแลให้คำปรึกษาตั้งแต่ ครั้งแรกนะครับตั้งแต่เจอกันครั้งแรกจนมาถึงวันส่งมอบนะครับก็ในคลิปนี้หน่อยอาจจะไม่ได้เจาะลึกเรื่องของการใช้งานนะครับแต่วันที่เรารับรถจริงเนี่ยก็หน่อยอธิบายการใช้งานเบื้องต้นนะครับพอสมควรแล้วก็หลังจากนี้หากพี่บีพี่ซีสงสัยในการใช้งานตรงไหนก็สามารถโทรมาปรึกษาหรือว่าสอบถามหน่อยได้ตลอดเวลานะครับที่เบอร์ติดต่อ 080 564 6695 นะครับเช่นกันครับสำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งกดเข้ามาชมเป็นครั้งแรกหรือว่าติดตามช่องทาง YouTube หน่อยอยากจะออกรถมาด้าสักคันนะครับไว้ใช้หรืออยากจะเข้ามาทดลองขับชมรถจริงๆก็สามารถนัดหมายล่วงหน้าได้ตามเบอร์ติดต่อที่หน่อยลงไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวจากกันไปก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ